อ่านักเรียนคะมาต่อกันนะคะ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ต่อจากเมื่อวานนะคะ อ่านข้อความและตอบคำถามเหมือนเดิมนะคะ พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม ประเทศไทยมีสภาพภูมิอากาศแบบร้อนชื้น เพราะมีป่าเบญจพรรณจำนวนมาก ซึ่งเป็นทั้งที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารของสัตว์ป่า ทั้งยังเป็นแหล่งอาหารของชาวบ้าน มาอย่างยาวนานอีกด้วย สัตว์ป่าของป่า ผักชนิดต่างๆ รวมทั้งเห็ดป่า ที่ชาวบ้านเก็บออกมาจำหน่ายตามฤดูกาลทุกปี แต่แต่นับวันชาวบ้านหาของป่าเหล่านี้ได้ยากมากขึ้น เพราะปัจจุบันนี้ป่าไม้ถูกทำลายลงไปมากอ่ะ เขาบอกว่าประเทศไทยมีสภาพภูมิอากาศแบบอะไรคะ
ร้อน
ร้อนชื้น เพราะมีป่าเบญจพรรณจำนวนมาก ซึ่งเป็นทั้งที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารของสัตว์ป่า ทั้งยังเป็นแหล่งอาหารของชาวบ้าน มาอย่างยาวนานอีกด้วย สัตว์ป่าของป่าผักชนิดต่างๆ รวมทั้งเห็ดป่านี่ แถวบ้านเรามีไหมคะ เห็ด เห็ดป่าเคยกินไหม
มีแต่
แกงเห็ดเคยกินไหม
เคยครับ
อ่า นะคะ ทุกปีชาวบ้านจะออกไปหา ออกไปจำหน่ายตามฤดูกาลนะคะ
เคยเห็นในป่า เคยเห็นแต่งูในป่า
แต่นับวันชาวบ้านหาของป่าเหล่านี้ได้ยากมากขึ้น เพราะปัจจุบันป่าไม้ถูกอะไร
ทำลาย
อ่า ถูกทำลายลงไปมากนะคะ ของป่าก็เลยลดลง จากข้อความ ชาวบ้านไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม จะเกิดผลกระทบต่อพวกเขาอย่างไรเป็นอันดับแรกนะคะ นี่ชาวบ้านชอบไปหาของป่าสัตว์ป่าต่างๆนะคะ จนสัตว์ป่าก็ลดลงเรื่อยๆ ของป่าก็ลดลง
อ๋อ
จะส่งผลกระทบอย่างไรต่อพวกชาวบ้านนั่นแหละนะคะ
รู้ละ
หนึ่ง ขาดแหล่งอาหาร สอง การอพยพย้ายถิ่น สาม เปลี่ยนอาชีพใหม่ สี่ ฝนไม่ตกตามฤดูกาล
สามก็สี่ออกครับ
อ่ะ สามกับสี่ตัดออก
แล้วหนึ่งกับสอง บอกเลยครูอธิบายคำแรกง่ายมาก
โอเค
ผมไม่รู้
เลือกดูนะคะว่าผลกระทบที่จะเกิดกับชาวบ้านเองน่ะคืออะไรนะคะ ถ้าชาวบ้านยังยังทำแบบนี้อยู่ ยังออกไปหาของป่าสัตว์ป่าอยู่นะคะ
รู้แล้ว
ตอบทุกคนหรือยังคะ
ครูอธิบายคำแรกหนูเข้าใจ
แน่นอน
อ่ะ เฉลยนะคะ คำตอบที่ถูกต้องคือ
หนึ่ง
ไอ ข้อที่หนึ่งถูกเพราะอะไรคะ การเก็บของป่ามาขายเป็นประจำ เป็นการทำลายป่าไม้ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตอาหารตามธรรมชาติ ถ้าไม่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยการปลูกทดแทนบ้าง ก็จะทำให้แหล่งอาหารในป่าหมดไปนะคะ จึงทำให้ชาวบ้านขาดแหล่งอาหาร เห็นไหมเนี่ย ขาดแหล่งอาหาร ซึ่งเป็นผลกระทบที่จะเกิดกับตนเองเป็นอันดับแรกนะคะ เก่งมากมีใครผิดไหม
แรกแรกแรกด้วย
มีใครผิดไหมคะ
มีใครผิดไหม
ใครพีช
ถูกทุกคนนะคะ โอเค วันนี้เอาให้เต็มนะคะ เมื่อวานผิดเยอะเลย
แน่นอนค่ะ เมื่อวานหนูได้แค่แปดเองนะเมื่อวานเราได้สี่
เมื่อวานนี้ผม เมื่อวาน
เมื่อวานก็ได้ห้า
นี้ผมได้เจ็ดค่ะเมื่อวานได้แปด
อ่าทีนี้ อ่านบทเพลงแล้วตอบคำถาม โอ้โห นี่หรือบางกอก ผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถลาแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหล่ ไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา อ่ะ อันนี้เป็นเพลงเด็กๆเคยได้ยินไหม
มากกว่าฝูงควาย
ไม่เคยเคยค่ะ
ไม่เคยได้ยินเลยเหรอ
ไม่เคยค่ะ
โอ้เดี๋ยวคุณครูเปิดให้ฟัง
แต่รู้ได้ตอนมากกว่าฝูงควาย
เย้
อ่า กี่บาทคะ
ผู้สั่งจากบ้านใคร อ๋อ บ้านแม่
อ้าว อ่า เพลงนี้เคยได้ยินไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยเหรอ
ค่ะ
อ่า จากบทเพลงนี้น่าจะสอดคล้องกับข้อความใดมากที่สุดหนึ่ง
พูดเบื่อกรุงเทพ
ผู้อ่า ผู้พูดเบื่อกรุงเทพสองอะไรคะ
ผู้พูดเกิดที่กรุงเทพ
อ่า ผู้พูดเกิดที่กรุงเทพสาม
ผู้พูดเพิ่งเดินทางมากรุงเทพ
สี่
ผู้พูดเข้ามา
มาอยู่กรุงเทพ
อ่า บทความนี้นะคะ โอ้โห นี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา <laughs> รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา อ่ะ ตรงบทเพลงนี้นะคะ ผู้พูด
รู้ตอบแล้ว
ตอบหรือยังคะ
อย่าเพิ่ง
ตอบแล้ว
โอเค หนึ่งผู้พูดเบื่อกรุงเทพ สองผู้พูดเกิดที่กรุงเทพ
จะไปปั่น
ข้อสองตัดออกเลย
ข้อหนึ่งข้อสอง
สามผู้พูดเพิ่งเดินทางมากรุงเทพ สี่ผู้พูดต้องการเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ
ออกสองกับหนึ่ง
สองกับหนึ่งออกสองกับหนึ่ง
สองกับหนึ่งออกครับ
โอเค
สองกับหนึ่งออก คุณครูกินรอหนูอีกแล้วอ่ะ
มีไข่มุกใช่ไหมฮะว่าแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวจะไปปั่นชาเขียวกิน อ่าลูกปั่นเองกินได้
อ่ะตอบหรือยัง
กูแอนยังค่ะ
เคยฟังเพลงนี้
เคยไหม
เคยตอนเด็กๆค่ะ
ตอบ
เคยนะแม่เคย
เฉลยนะคะ
แทนแต่แลนแต่
สี่สี่
เย้
อ่า ข้อสามถูกเพราะคำว่าโอ้โห บ่งบอกถึงความ
ประหลาดใจ
ตื่นเต้นประหลาดใจ
ประหลาดใจ
เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรก หรือไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ
ถูกแล้ว
คุณครูเคย
พีพีตอบสอง
คุณครูค่ะคุณครูเคยฟังเหรอ
ฉันตอบสามเพราะเราตอบเร็ว
ฉันตอบสาม
ใช่ไหม
เพลงเมื่อกี้เนี่ย
เคยค่ะ
เอาจักรแจงโยงโยงผูกโบพัดดอกจำพู
อ่า ทีนี้ต่อไปข้อที่ ยี่สิบสาม อ่านข้อความแล้วตอบคำถามเหมือนเดิมนะคะ
ปิดปิดเทอมหนู
ปีเทอมหนู
จิ๊บจะไป
จะไป
เที่ยวบ้าน
อ่า
บ้านคุณยายและ
คุณยาย และคุณยายได้สอนให้หนูจิ๊บรู้ว่าสา
คุณยายได้สอนให้หนู สามารถนำเศษผ้า
มารถ นำเศษผ้าที่เหลือ
ที่เหลือ
มาใช้
มาใช้ ประดิษฐ์
ประดิษฐ์
ประดิษฐ์ของใช้ได้
ของใช้
เช่นผ้า
เช่นผ้าห่ม
พรมเช็ดเท้า
พรมเช็ดเท้า
รอง
รองเท้า
และ
และของใช้อ
ของใช้อื่
ื่
นๆอีกมาก
นๆอีกมากมาย
คุณยายบอ
ยายบอกว่า
กว่า จะ
จะช่วยให้ประหยัดและ
นำเป็นการ
เป็นการนำของเหลือ
เหลือใช้กลับมา
ใช้กลับ มาใช้
ใช้
ได้อย่างคุ้มค่า
ได้
อ่า สิ่งประดิษฐ์ในข้อใดที่หนูจิ๊บใช้วัสดุชนิดเดียวกับข้อความ เอ สิ่งประดิษฐ์อะไรนะคะ
มามาจากกาแฟกาแฟ จากออสจาก
ในข้อความนี้มีสิ่งประดิษฐ์อะไรบ้างคะ หนึ่ง สิ่ง
ผ้าห่
อ่าผ้าห่ม
ม พรมเช็ดเท้า
รองเท้า
รองเท้า
อ่า เนี่ย อันนี้คือสิ่งประดิษฐ์นะคะ ที่คุณยายพาจิ๊บทำใช่ไหม ที่สอนจิ๊บว่า
ค่ะ
สามารถนำเศษผ้าที่เหลือใช้มาประดิษฐ์ ของใช้ได้นะคะ แล้วทีนี้โจทย์เขาถามว่าสิ่งประดิษฐ์ในข้อใดที่หนูจิ๊บใช้วัสดุวัสดุชนิดเดียวกับข้อความ หนึ่ง ม่านจากหลอดกาแฟ สอง แจกันจากลังกระดาษ สาม กระเป๋าจากกางเกงยีน
หา
สี่ โคมไฟจากขวดน้ำพลาสติก
ไม่รู้
อะไรวะ
สิ่งประดิษฐ์ในข้อใดที่หนูจิ๊บใช้วัสดุชนิดเดียวกับข้อความ
ไม่ อ๋อ อ๋อ ไม่รู้ขอไอเดียวผิดอีก ใช่
แล้วพี่แหละครับพลิกแน่นอน
เขาถูกไปแล้วสองข้อ เขาผิดไปแล้วสองข้อ ฉันถูกไปแล้วสองข้อเขาผิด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 
เขากำลังจะพลิกข้อที่สาม
ก็ได้วะ ตอบมาตอบ
ผิด
รู้แล้ว ข้อหนึ่งแน่นอน เขาว่าข้อสี่แน่นอนเออข้อหนึ่ง
เออว่าข้อสี่
ข้อสี่ ว่าข้อหนึ่ง
ข้อสอง
อ่ะตอบทุกคนหรือยัง
ตอบแล้ว
ตอบแล้ว
เฉล
แล้วเพิ่มภูมิยังไม่ได้เขียนเขียนแล้ว
ย อ่ะเฉลยคือข้อที่สาม
เพราะว่ามันผ้ากางเกงยีน
ถูกเพราะ กระเป๋าจากกางเกงยีนประดิษฐ์ประดิษฐ์จากผ้าซึ่งเป็นวัสดุชนิดเดียว กับสิ่งของที่ประดิษฐ์ในข้อความข้างต้นนะคะ กระเป๋าจากกางเกงยีนเห็นไหมคะ ก็คือกางเกงยีนเป็นอะไรคะ
เพนผ้า
เป็นเศษผ้าใช่ไหมคะอ่าเป็นอาจจะไม่ใช่เศษผ้าก็ได้ อาจจะเป็นกางเกงยีนที่เก่าแล้ว แต่เอามาตัดเป็นอะไรคะ เป็นกระเป๋าอ่ะถ้าพวกหลอดกาแฟก็คือเป็นอะไรลูก
เป็นกระเป๋า
เป็นพลาสติกใช่ไหม
เป็น เป็นพลาสติก
อ่ะทีนี้ แจกันจากลังกระดาษ อันนี้ก็ไม่ใช่ผ้าเนาะ โคมไฟจากขวดน้ำพลาสติก อันนี้ก็ไม่ใช่ผ้าทำมาจากพลาสติกนะคะ อ่ะทีนี้ต่อไปข้อยี่สิบสี่
คิดจังได้เลย
อ่านข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคำถามพร้อมกันหนึ่งสองสาม
เทคโนโลยีการสื่อสารเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้ในการทำงานติดต่อสื่อสารกับคนจำนวนมากเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกสำหรับชีวิตประจำวัน ไปแล้วแม้แต่เด็กเล็กๆหรือ
หรือเด็กประถมที่ยังไม่จำเป็น
ต้องใช้
ต้องใช้
กลายเป็นว่ามือถือคือหน้าตาคือความเท่เก๋ไก๋ไม่มีมือถือแล้วกลายเป็นเรื่องน่าอาย
อ่ะจากข้อความนะคะ ผู้เขียนข้อความนี้ให้ข้อคิดในการใช้มือถือแก่ผู้อ่านอย่างไร หนึ่ง มือถือมีความจำเป็นมากสำหรับคนทุกวัย สอง มือถือเป็นเครื่องมือที่บ่งบอกถึงฐานะของผู้ใช้ สาม มือถือช่วยในการสื่อสารแต่ต้องใช้ตามความจำเป็น
ไม่รู้
สี่มือถือที่สวยงามและทันสมัยบ่งบอกถึงรสนิยมของผู้ใช้อ่ะตอบลงไป
ข้อหนึ่งกับข้อสองตัดออก
เขาคิดว่าข้อสองกับข้อสี่ข้อหนึ่งกับข้อสอง
เพราะว่าข้อหนึ่งกับข้อสอง
ข้อข้อสี่กับข้อ ข้อหนึ่งกับข้อสองตัดออก
ข้อหนึ่ง
ข้อสี่กับข้อสอง
เพราะว่า
เปิดมาข้อแรกก็ไม่ใช่เลย
เพราะว่าข้อสี่กับข้อหนึ่งเขาคิดว่าข้อสี่กับข้อสอง เพราะว่าข้อหนึ่งถูก
เขาคิดว่าข้อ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 หก
เพราะว่าข้อหนึ่ง
ใช่ไหมมีเลขหก
ตอบหรือยังคะ
มีเลขหกเป็นเฉลย
ใช่แล้วเราก็ตอบ
ข้อนี้ง่ายมากเนาะ เด็กๆคิดว่าข้อไหนถูก
ข้อสาม
อ่ามือถือมือถือช่วยในการสื่อสารแต่ต้องใช้ตามความจำเป็นใช่ไหมคะ
เย้
อ่า ข้อสามถูก เพราะจากข้อความผู้เขียนต้องการให้ชี้ให้เห็นถึงการใช้โทรศัพท์มือถือตามความจำเป็นนะคะ
คุณครูค่ะ นี่หนูจะเอาเต็มร้อยเบล
ค่ะ เด็กๆก็เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่เล่นแต่เกมกลับไปเล่นแต่เกม
ฮะไม่ได้เล่นเกมไม่ได้เล่นเกม
ไปหนูล้างกองข้าวก่อนแล้วหนู
ต่อไป
กลับไปหนูเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปปั่นจักรยานเล่นแป๊บเดียวแล้วก็มาเล่นเกม
ข้อที่ ยี่สิบห้าอ่ะ
อ๋อเหมือนกัน ไปปั่นจักรยานเล่นสักหนึ่งชั่วโมง
อ่านข้อความและตอบคำถามเหมือนเดิม นกฮูกเป็นนกที่ออกหากินตอนกลางคืน
หนูคงเป็นนกที่ออกหากินตอนกลางคืน
มันมีสายตาและการได้ยินที่ดีเยี่ยม
มันมีสายตาและการได้ยินที่ดี
มีกรงเล็บโค้งแหลม
กรงเล็บ ปาก
ปากงุ้ม มีสายตาพุ่งตรงไปข้างหน้า มันจึงเห็นเหยื่อที่เคลื่อนที่เร็วในเวลากลางคืน อันนี้พูดถึงอะไรคะ
นกฮู
นกฮูก
ก
อ่า สัตว์ในข้อใดที่มีโอกาสเป็นเหยื่อของนกฮูกได้ง่ายที่สุด อ่ะ นกฮูกก็คือสามารถ อ่ะ มีสายตาที่พุ่งตรงไปข้างหน้า มันจึงเห็นเหยื่อที่เคลื่อนที่ได้เร็วในเวลากลางคืนมาดูกัน
หนูตอบเลยนะคะ
สัตว์ในข้อไหนที่เคลื่อนที่เร็วในเวลากลาง อ่ะ หนึ่ง งูเขียวพันกิ่งไม้เพื่อหลบแดด
นะ
น้องพูดปัญหาตอนกลางคืน
ไม่เกี่ยว
สอง อ่า เก่งมาก หนูวิ่งหาอาหารในเวลากลางคืน
ไม่รู้
อาจเป็นไปได้
อาจจะเป็นไปได้
สามกบนอนนิ่งอยู่ใต้กอบัวในตอนเย็น
ไม่รู้
สี่ เขียดกระโดดอยู่ริมน้ำในตอนเช้า อ่ะตัด
ข้อหนึ่งกับข้อสี่
ตัดข้อหนึ่งกับข้อสี่เลยนะคะเพราะว่าข้อหนึ่งงูเขียวพันกิ่งไม้เพื่อหลบแดดก็คือหลบแดดก็คือเป็นตอนอะไรคะ
ข้อหนึ่งกับข้อสี่
ตอนเช้า
ตอนกลางวันนะคะ ซึ่งนกฮูกจะออกหากินตอนไหน
กลางคืน
กลางคืน
ตอนกลางคืน ตัดข้อหนึ่งออกเลยกับข้อสี่ ที่เหลือคือข้อสองกับข้อสาม
ตอบข้อสามแน่นอน
เด็กๆคิดว่าข้อไหนคะ
ตอบข้อตอบข้อแปดแน่นอน
ข้อสาม
อืม
เพราะว่าตอบข้อสิบเนี่ย
ข้อตอบข้อสามข้อตอบข้อ
แปดข้อสี่ถูก
เขาคิดว่าข้อ
ข้อสี่ถูกหนูเฉลยให้เพราะว่า
เพราะว่าเขาตอบเพราะว่าตอบสองล้าน
อ่ะ มาดูเฉลยนะคะ
เพราะว่าตอบล้าน สองล้าน
เฉลยก็คือ
สองเย้
ข้อสองถูกเพราะหนูเคลื่อนไหวเร็วทำให้นกฮูกเห็นได้ง่าย
เพราะว่ามันเสียงดัง
และเกิด และเกิดในเวลากลางคืน ซึ่งเป็นเวลาที่นกฮูกหาอาหากิน
ออกฮะ
โอเค
ครูค่ะแต่แต่สาม
หนูก็ออกฮะ
มีใครผิดไหมคะ
ไม่มี
ไม่ม
สองข้อสามมันตอนเย็นใช่ไหมอ่ะ
ี
ใช่
โอ้ใครดูหนูจะเอาให้เต็มให้เยอะ
ได้เก้าหรือแปดนี่แหละฉันว่า
อ่านนิทานแล้วตอบคำถามนะคะ อ่านกอินทรีหนึ่งสองสาม
นกอินทรี
นกอินทรีถูกงูกัดบาดเจ็บสาหัสนายพรานเห็นเหตุจึ
ถูกงูกัดบาดเจ็บ การ
งจึงยิงปืนขึ้นฟ้า
ขึ้นฟ้า
งูตกใจเลยปล่อย
อินทรีหนีไป งูแค้นใจจึงแอบพรายพิษในกระบอกน้ำของนายพรานนายพรานกระหายน้ำยกกระบอกขึ้นดื่มนกอินทรีซึ่งเฝ้าอยู่จึงบินชนกระบอกน้ำทำให้นายพรานรอดตาย
การกระทำของนกอินทรีตรงกับข้อใดนะคะ หนึ่ง ความเสียสละ สอง ความกตัญญู สาม ความประมาท สี่ ความรู้เท่าไม่ถึงการอ่ะตอบ
การที่ตัดออกเลย
ใช่
ข้อนี้ง่ายมาก
หนึ่งกับอะไรตัดออกไปหนึ่งหนึ่งกับสี่เอ้ยหนึ่งกับสาม
ใช่
ฮะ
หนึ่งกับสามกับสี่
สามกับสี่
ใช่สามกับสี่ใช่
เขาตอบหนึ่ง
เขาตอบแปดสามถูก
เขาตอบห้าเพราะว่าห้า
อ่ะหมดเวลา หมดเวลาค่ะ เฉลย ก็คือ
ตอบ
ข้อสองก็คือความกตัญญูถูกเพราะนกอินทรีต้องการตอบแทนบุญคุณ ที่นายพรานช่วยชีวิตเป็นการแสดงถึงความกตัญญูต่อนายพรานใช่ไหมคะโอเคมีใครผิดไหมข้อนี้
หนูผิด
เอาทำไมล่ะหนูตอบข้อไหน หนูตอบข้อหนึ่งความเสียสละ โอ้ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่เสียสละนะ
คือความกตัญญู
ตัวรวมค่ะตัวรวมตัวรวมนะ
อ่า อันนี้เป็นรูป
ครูอย่าบอกครูอย่าหาเฉลยอีกนะ
แดงไปร่วมกิจกรรมของชุมชน ได้รับสิ่งของมาตามภาพนะคะอ่ะอ่านซิอ่านซิตรงนี้มองเห็นไหมคะ ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ถอดปลั๊กเมื่อเลิกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า เปิดแอร์ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา
ขับรถไม่เกินเก้าสิบ
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คิดก่อนซื้อและซื้อเท่าที่จำเป็น ปลูกต้นไม้วันละต้น กินและใช้ของในประเทศ
อ่า แดงไปร่วมกิจกรรมของชุมชนได้รับสิ่งของอ่าสิ่งของมาตามภาพนะคะ ก็คืออาจจะเป็นถุงผ้านะคะ แล้วก็มีตัวอ่าแล้วก็มีเหมือนอะไรนะคำขวัญใช่ไหมรณรงค์ต่างๆนะคะ การที่แดงได้รับสิ่งของนี้แสดงว่าชุมชนต้องการสื่อสารเกี่ยวกับข้อใดมากที่สุดนะคะหนึ่งออมไว้ในออมไว้ในวันนี้จะเป็นเศรษฐีในวันข้างหน้า
ไม่
ตัดออก
สอง พลังงานมีคุณค่า ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม
อันนี้น่ะ
สาม สุขภาพดีไม่มีขาย
ตัดออก
หากอยากได้ต้องทำเอง
ตัดออกเลย
สี่ หนึ่งคน หนึ่งวินัย หนึ่งน้ำใจ ขับรถปลอดภัย ใช้รถใช้ถนน
หนึ่งกับสองเอ้ยหนึ่งกับสาม
อ่า หนึ่งกับสามเอาออกโลด
ตัดทิ้งเลยก็คือหนึ่ง
กับสาม
กับสามเอ้ยหนึ่งกับสี่ดีกว่าหนึ่งกับสี่
หนึ่งกับอะไรคะ
กับ
หนึ่งกับสี่ตัดออกโลดค่ะหนึ่งกับสี่ครับ
หนึ่งกับเจ็ด ไม่ใช่
เดาออกง่ายมากเลยนะเขามองไป
หนึ่งกับสี่ไป หนึ่งกับสี่กับหนึ่งกับสี่
ติงตองติงก็รู้อ่ะ
ก็รู้ เดี๋ยวแต่เธอจะเขียนจ้ะ
เคยได้เฮ้ยสองกับสี่คล้ายๆกันนะ
หนึ่ง
หนึ่งกับสี่
หนึ่งหนึ่งก็สี่
ไม่ใช่สองกับสี่
หนึ่งเอ้ยหนึ่งกับสองอะออกเหรอ
ไม่
หนึ่งกับสองไม่น่าใช่อ่ะ
โอเค พีทแน่นอน
หนึ่งกับสามออก
เออหนึ่งกับสามหนึ่งกับสาม
พีทแน่นอนได้หก
สาม
หนึ่งกับสามน่ะเอาออก
นี่หนึ่งกับสามใช่
อ่า หมดเวลาตอบหรือยังคะ
ตอบแล้วค่ะ
ทำไมมันเป็นสี
ทำตะละลัมทำ
พีทแน่นอน
เฉล
แรม
ย
พีท
แรม
พีท
เย้
ข้อสองถูกนะคะ ข้อสองพลังงานมีคุณค่า ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือข้อความในภาพนี้สื่อถึง
เลี้ยงสุกิจ
การรณรงค์ให้ประหยัดพลังงานต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
ก็หกค่ะ
เพื่อช่วยการรักษาสิ่งแวดล้อม พลังงานมีคุณค่าช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม จึงเป็นคำตอบที่สอดคล้องกับภาพที่กำหนดให้นะคะ ใครถูกบ้างยกมือ
ก็บอกถูกหมดเลยค่ะ
ใครผิดข้อนี้
หนู
เนมกับใคร
หนูผิดอันหนู
เนมกับ
หนูตอบสี่เพราะใช้รถในถนนขับปลอดภัยอะไรเนี่ย
เอ อ อ๋อ อันนี้อาจจะเป็นตัวลวงนะคะ
ตัวลวงไงเขาเขียนว่าตัวลวง
เห็นไหมตัวลวงข้อสี่ใช่ไหมผิดเพราะข้อความในภาพไม่ได้สื่อถึงการใช้รถตามกฎหมายจราจร
หมดเอาอย่าง
อ้าว
เอา
Oh no.
เอ
อ่า
Oh no.
อ
Oh no. Oh no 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 no.
อ้าวมีเจ็ดข้อไม่ใช่หรือ
อ่ะ อันนี้เป็นข้อเขียนที่คุณครูบอกนะคะ อันนี้เป็นข้อเขียนคำตอบสอง สองข้อนะคะ
เขียนหนึ่งกับสองเป็นบ่
ใช่ค่ะ เขียนตอบตอบ แล้วก็ข้อหนึ่งกับข้อสองเหมือนเดิมนะคะ
หน้าใหม่หรือว่าหน้าเก่าคะ
หน้าเก่าก็ได้หรือเปล่า ใช่หน้าหน้าเก่าฉันไม่พอใช่หน้าเก่าไม่พอ
หน้าเก่าผมพอกับ
ฉันหน้าเก่าฉันไม่พอฉันเหลือแค่สองบรรทัดเอง
เขียนต่อเลยค่ะตอบต่อเลยนะคะถ้าไม่พอค่อยไปหน้าใหม่
หนูตอบเลยอ่ะ
อ่าน อ่านข้อความในกรอบนะคะ เด็กๆทุกคนชื่นชอบการฟังนิทาน เอ๊ะ เมื่อวานเราทำแล้ว
เอา
อ่ะ เปลี่ยนเป็นข้อใหม่
เอา อันนี้ก็ทำเออยังยัง
อ่ะอันนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ อ่านบทร้อยกองแล้วตอบคำถาม หากทำลายป่าเหมือนฆ่าชีวิต แห้งแล้งวิปริต ฝนฟ้าเปลี่ยนแปล น้ำท่วมเมืองจม ขื่นขมดวงแด หาทุกข์แท้แท้ ให้ชาวโลกตรมนะคะ จากบทร้อยกองนี้กล่าวถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นในเรื่องใดบ้างนะคะ ตอบมาสองข้อเหมือนเดิมนะคะ
อะไรอ่ะ